บุกจับคาพัทยา รวบหนุ่มเยอรมันหนีหมายจับคดีฟอกเงิน พักกบดานในไทยนาน 8 ปี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี บุกรวบตัวชายชาวเยอรมันอายุ 43 ปีได้คาหนังคาเขา หลังได้รับแจ้งเหตุเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของประเทศเยอรมัน ในคดีฉ้อโกงและฟอกเงิน รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี พร้อมกำลังชุดสืบสวนนำหมายค้นจากศาลจังหวัดพัทยาเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ทันทีที่ไปถึงพบผู้ต้องหาออกมาจากบ้านพอดี เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุม สามารถควบคุมตัวไว้ได้โดยไม่เกิดเหตุรุนแรง ตรวจค้นพบหลักฐานที่สำคัญได้แก่ คอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่อง และบัตรเครดิต 2 ใบ ทั้งหมดถูกตรวจยึดเพื่อตรวจสอบข้อมูลดิจิตอลและหลักฐานทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงในต่างประเทศ จุดเริ่มต้นการไล่ล่าต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้รับการประสานงานจากสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย แจ้งเหตุว่ามีผู้ต้องหาชาวเยอรมันรายหนึ่งถูกออกหมายจับในประเทศต้นทางในฐานความผิดฉ้อโกงและฟอกเงิน พร้อมให้ข้อมูลว่าบุคคลดังกล่าวหลบหนีเข้ามาพักในพื้นที่เมืองพัทยา จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจึงเริ่มกระบวนการสอบสวนติดตามทันที เมื่อตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาอยู่ในราชอาณาจักรไทยเกินกว่ากฎหมายกำหนดกว่า 2,500 วัน จึงเข้าข่ายผิดตามกฎหมายคนเข้าเมืองด้วย จากข้อมูลของทางการเยอรมนี ผู้ต้องหาเปิดขายสินค้าผ่านเว็บออนไลน์ชื่อดังในต่างประเทศ เวลามีลูกค้ามาสั่งซื้อสินค้าจะให้โอนเงินผ่านกระเป๋าตังค์ดิจิตอลหรือวอลเล็ตคริปโต หลังจากได้รับเงินแล้วกลับไม่ส่งสินค้าก่อนจะเชิดเงินหลบหนีทำให้มีผู้เสียหายในประเทศเยอรมนีเป็นจำนวนมาก เบื้องต้นพบมูลค่าความเสียหายไม่น้อยกว่า 1.5 ล้านบาท ทางการเยอรมนีจึงรวบรวมหลักฐานก่อนออกหมายจับและประสานความร่วมมือมายังประเทศไทย คดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือกันระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในยุคอาชญากรรมออนไลน์ที่ผู้กระทำความผิดสามารถก่อเหตุในประเทศหนึ่ง แต่หลบหนีไปยังอีกประเทศหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว การทำงานร่วมกันระหว่างตรวจคนเข้าเมืองไทย และสถานทูตเยอรมนีทำให้สามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้สำเร็จ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ควบคุมตัวผู้ต้องหา ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายในไทย ในข้อหาอยู่เกินกำหนด พร้อมส่งตัวกลับไปดำเนินคดีในประเทศเยอรมัน ตามกระบวนการกฎหมายระหว่างประเทศต่อไป
Can I talk with my girlfriend? I need to check
Yeah, sure.
Darling?
Yeah.
Darling.
So that.